โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกม Battle Cat กันเองนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับอัปเดต 13.6 ก็คือ patch หน้านั่นเองนะฮะ ซึ่งตามจริงผมได้ข้อมูลมาสักพักแล้วแหละนะฮะประมาณต้นเดือนแต่ว่ามันเอามาพูดไม่ได้ <laughs> มันเป็นข้อมูลหลุดสำหรับใครที่อยากดูข้อมูลก่อนก็สามารถมาดูในแฟนดอมได้เลยนะฮะเขาจะแปะข้อมูลไว้ก่อน ก็อันนี้ ตอนนี้มันอัปเดตมาหมดแล้วไงสำหรับฝั่งญี่ปุ่นนะฮะถึงเอามาพูดได้นะฮะ ก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหากันนะเดี๋ยวผมขอพูดก่อนเลยว่าอันนี้ผมมีเวลา test แมวไม่มากนะฮะบางทีอาจจะดูพลาดไปนะฮะก็ขออภัยในส่วนนี้ด้วยโอเคมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะกับ Dinosaur Cat นะฮะอันนี้ยังเป็นชื่อไม่ใช่ชื่อทางการนะ ชื่อทางการมันยังไม่มานะครับเพราะว่ามันยังเป็นตัวเลขอยู่นะในแฟนดอม <laughs> ส่วนใน Discord เขาก็เขียนว่า Dinosaur Cat ก็เอาชื่อตามนี้ไปก่อนละกัน ก็ตามรูปเลยนะฮะก็เป็นแมวไดโนเสาร์นะฮะ จะเพิ่มเข้ามาในเซตของไดนาไมต์นะฮะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะก็เป็นสาย damage นะฮะมีเลือดอยู่ที่ 68,000 damage อยู่ที่ 35,700 นะ damage เฉลี่ยอยู่ที่ 4,300 กว่าๆแล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่ 350 ก็ถือว่ากลางๆนะฮะ โจมตีทุกๆ 8 วิ movement speed 5 knockback 4 ครั้งนะฮะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ knockback ก็ค่อนข้าง โอเคนะฮะก็ค่อนข้างเยอะอยู่ ก็ movement speed 5 ก็ ไม่เร็ว <laughs> ไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่เวลาในการ recharge ก็ 17 วิก็สมกับเป็น Uber ดีนะฮะก็ค่อนข้างนานใช้ได้ สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะมี skill multi hit attack นั่นเองนะโจมตี 3 ครั้งนะครั้งละ 11,900 หน่วยนั่นเอง แล้วก็มี skill long distance ด้วยนั่นเองนะทำให้โจมตีไกลนะฮะ splash ไกล ก็ระยะของ damage นะก็จะอยู่ที่ 150 ถึง 700 หน่วยโคตรไกลเลยนะsplash ไกลอยู่ แล้วก็มี skill massive damage ต่อ Angel นะฮะ ก็ แล้วก็มี skill immune to knockback นะฮะไม่รับผลจาก knockback แล้วก็มี skill summon spirit ทำให้ เรียกได้ทีละตัว ก็ ถามว่าคุ้มไหมมาดูกันนะฮะสำหรับ spirit ที่ summon มานะฮะมี skill 100% นะฮะที่จะ knockback นั่นเองแล้วก็ damage อยู่ที่ 45,900 นะฮะ damage เยอะกว่าการโจมตีปกติอีก <laughs> ก็ที่ไป test มาก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าอาจตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะมันมีแค่2ร่าง damage ยังไม่จัดจ้านเท่าไหร่ แต่ว่า concept มาดีแล้วนะฮะทั้งระยะทั้ง knockback ขาดแค่ damage อย่างเดียวอะตอนเนี้ย ลืมบอกไปนะฮะสำหรับแมวมังกรเอ้ยไม่ใช่แมวมังกรแมวไดโนเสาร์นะฮะใช้เงินในการเรียกออกมาอยู่ที่ 4,200 หน่วยนะฮะ ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะถ้า <laughs> ได้ร่างที่ 3 ขอร้องร่างที่ 3 มาเร็วๆหน่อย ตัวต่อไปแมวไข่ Ancient Egg N206 นะฮะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะก็จะมาจากอีเวนต์ฤดูร้อนนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าหรือเปล่านะฮะแต่มีสิทธิ์สูงมีสิทธิ์สูง มาดูกันนะฮะสำหรับในร่างที่ 3 นะฮะก็จะมีเลือดอยู่ที่ 1710 หน่วย damage อยู่ที่ 1,530 นะฮะ damage เฉลี่ย 500 กว่าๆ เป็นเหมือนมิชิวนะฮะระยะการโจมตี101นะฮะ โจมตีทุกๆ 2.7 วิ movement speed 8 knockback 2 ครั้ง เวลาในการ recharge 5.8 วิ มี skill resistance ต่อสีดำแล้วก็สีแดงนะฮะ แล้วก็ Behemoth Slayer เป็นรับผลจาก knockback นะฮะ ก็เป็นตัว แท้งที่ ไม่ได้แท้งเลยมิชิวที่ค่อนข้างถึกค่อนข้างถึกเลย แต่ว่าถ้าไม่ได้เจอกับสีแดงกับสีดำอ่ะบอกเลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในการเรียกมันออกมานะฮะ เพราะว่า มันใช้เงินในการเรียกออกมาอยู่ที่ 330 เลยนะฮะ ตัวต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นไอปลากับปลาหมึกนะฮะ เช่นเดียวกันเลย หลายๆคนอาจจะเห็นนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้เคยเป็นศัตรูเรามาก่อน <laughs> แต่ตอนนี้เราสามารถเอามันมาเป็นพวกได้แล้วนะฮะ สำหรับไอแมวปลาผมขอไม่พูดรายละเอียดเยอะนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างกากกรวกมาก เลือดอยู่ที่ มีเลือดอยู่ที่ 1,530 นะฮะ พลังโจมตีอยู่ที่ 152 นะฮะ recharge 2วินะฮะ มีโอกาส 5% ที่จะ dodge attack floating 2วินะฮะ ค่อนข้าง กากเลยทีเดียว <laughs> กากมาก ก็เป็นแมวเอาไว้เก็บ user rank นะฮะ แล้วก็แมวปลาหมึก ไม่ได้แมวปลาหมึก ปลาหมึกเลยนะฮะ ไอปลาหมึกเนี่ยก็มีเลือดอยู่ที่ 3,995 นะฮะ เวลาในการ recharge 2วินะฮะ เรามารับผลจาก freeze แล้วก็ slow เอาลืมบอกไปนะ ใช้เงินในการเรียกออกมาอยู่ที่ 120 นะฮะ ส่วนไอ้เจ้าปลานะฮะ ใช้เงินในการเรียกออกมาอยู่ที่ 90 หน่วย ถูก แต่ก็กาก ไม่แนะนำเอามาใช้ แมวอีเวนต์อ่ะ แต่ว่าไอแมวไข่อ่ะ แมวหอยอ่ะ ใช้ได้อยู่ แท้งสีแดงกับสีดำอ่ะ ค่อนข้างโอเค แต่ว่าแท้งกับสีอื่นอ่ะ โดนทุบหน้าหงายเลย <laughs> ก็ดูด่านด้วยนะ ถ้าด่านนั้นมีแค่สีแดงกับสีดำก็เอาไปได้ แต่ถ้ามีสีอื่นปนมาด้วยก็ไม่แนะนำ โอเค และนี่คือทั้งหมดนะฮะสำหรับแมวในอัปเดตหน้านะฮะ ก็หลักๆก็มีไอแมวไดโนเสาร์นี่แหละนะฮะ แล้วก็แมวอีเวนท์ที่มาเมื่อไหร่ไม่รู้นะ เออ 3ตัว ส่วน ร่างที่3ต่อไปเป็นร่างที่3แล้วนะฮะ แมวเจลลี่ <laughs> Slime Cat นะฮะ เออร่างที่3ก็จะทำให้ shockwave ไกลขึ้นนะฮะ จากเวล5เป็นเวล7 speed เร็วขึ้นนะฮะ จาก 15 เป็น 20 แล้วก็ระยะการโจมตีไกลขึ้น จาก 140 เป็น 180 หน่วยนะฮะ ก็ อันนี้ผมไปลองใช้มาแล้วมันก็ดีขึ้นจริงนะทำให้สามารถโจมตีไอ้เจ้าพวก หมาเวนนะฮะ เออ หมาตัวเล็กๆอ่ะ เออ มันสามารถตีทันนะฮะ เออ จากแต่ก่อนที่เราต้องส่งแมวยางลบไปคอยแทงนะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องส่งไปละนะฮะ ส่งไปแค่ตัวเดียวก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ เออ สามารถโซโล่ได้ในบางด่าน ก็เดิมๆทีก็ดีอยู่แล้วนะฮะ damage แม่งแรง เออ ใช้เงินในการเรียกค่อนข้างถูก คุ้มมาก แต่ว่ามันใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งอ่ะ เออ ตายง่าย ก็อัปเกรดมาแน่นอนดีขึ้นอย่างนี้ ตามมาด้วยด่านใหม่นะฮะ ด่านเก็บร่างที่3ของเจลลี่แคทนะฮะ เออ หรือว่า Slime Cat ของเรา ต่อไปบริซ่าของเรานะฮะ ร่างที่3บริซ่าทำอะไรได้ ในร่างที่3นะก็จะเพิ่ม เลือดนะฮะ จาก 49,640 เป็น 74,460 นะฮะ เลือดค่อนข้างเพิ่มมาเยอะ แต่ โดยพื้นฐานของไอ้เจ้าบริซ่าแล้วมันตีใกล้อ่ะ เออ ก็สมควรที่จะเพิ่มเลือด เอาจริงผมคิดว่ามันควรเพิ่มเลือดมากกว่านี้เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เลยอ่ะ เออ แล้วก็พลังโจมตีนะเพิ่มจาก 32,640 นะเป็น 34,000 เออ เพิ่มนิดเดียว เพิ่มนิดเดียวจริงๆ damage เฉลี่ยนะฮะ ก็เพิ่มเป็น 4,129 นะฮะ แล้วก็เพิ่ม skill slow นะฮะทำให้มันดีขึ้นนะ slow จาก 3 วิเป็น 4 วินะฮะ แล้วก็มารับผลจากtoxic เหมือนออกแบบมาเพื่อจัดการกับไอ้ Big Pen C นะ Big Pen C เนี่ยบอกเลยก็ได้อยู่อะ บิซ่า <laughs> เอาตรงนะผมคิดว่ามันมี ประโยชน์แค่ด่านเดียวอะด่านที่เจอกับไอ้เจ้า Big Pen C อะนอกนั้นก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยอะแม่งเอ้ย ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ buff มาก็ เออมันก็ดีขึ้นแหละนะฮะแต่ว่า ตามที่ผมจับมานะเออตามที่ผมลองจับมามันก็ ไม่ได้โหดขึ้นอะไรขนาดนั้นอ่ะ เออถ้ามัน buff เรื่องระยะการโจมตีนี่ค่อยว่าเป็นอย่างเอออันนี้มันตีใกล้อ่ะเออ ก็สำหรับผมนะสำหรับผมก็อาจจะคิดว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับไอ้เจ้าบริซ่านะฮะ ตัวต่อไปนะฮะก็จะเป็นNew Ultra Form <laughs> ร่างที่ 4 นะฮะซากุระโซนิก ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะก็เพิ่มเลือดนะฮะจาก 86,400 นะฮะเป็น 102,400 <laughs> ก็เพิ่มเลือดขึ้นมานะฮะแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 57,600 นะฮะก็เพิ่มมา 6,000 กว่า 6,400 นะฮะ damage เฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 8,347 นะฮะ แล้วก็เวลา slow นานขึ้นจาก 3.33 วิเป็น 4.33 วินะฮะแล้วก็โอกาสติดคีเพิ่มมากยิ่งขึ้นจาก 5% เป็น 8% นะฮะแต่ก็ยังสว่างเหมือนเดิมนะฮะ rate drop เอ้ยไม่ได้ rate drop rate ติดคี แม่งยังสว่างเหมือนเดิมนะเล่นไปแทบไม่เห็นผลนะว่ามันติดบ่อยขึ้น แล้วก็เวลาในการ weaken นะฮะก็นานขึ้นจาก 3.33 ก็เป็น 4.33 แล้วเพิ่มมา 1 วิเหมือนกับ slow เลย แล้วก็เพิ่ม Omni Strike เข้ามานะฮะ ระยะการโจมตีก็จะอยู่ที่ 470 ถึง -100 นะฮะ แต่ว่า ระยะการโจมตีเท่าเดิมนะ 420 แต่ว่า splash ไกลขึ้นแล้วก็ตีด้านหลังได้ด้วยนะฮะ ก็โหดดีก็โหดดีโหดแล้วยังโหดอีกนะฮะ ติดเพียงแค่ว่า rate ติดคีมันยังสว่างเหมือนเดิม <laughs> แต่ติดทีนี้บอกเลยไส้แตกไส้แตก โอเคก็หมดไปแล้วนะสำหรับ Ultra Form ต่อไปมาดู talent ใหม่กันบ้างที่จะเพิ่มเข้ามานะก็จะมี 2 ตัวด้วยกันนะฮะตัวแรก Gladius นะฮะก็จะเพิ่ม talent นะฮะ Mini Wave เข้ามา มีโอกาส 5% นะที่จะสร้าง Mini Wave Level 3 ขึ้นมานะฮะ เมื่ออัพเต็มก็จะมีโอกาส 50% นะที่จะสร้าง Mini Wave นะฮะ ใช้ NP 235 NP ใช้โคตรเยอะ เอาตามตรงนะผมไปลองใช้มาละมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ว่ามันก็พอช่วยได้อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะที่จะเอา NP มาลงกับ Mini Wave นะฮะในเมื่อไอ้เจ้า Gladius มันก็ดีอยู่แล้วนะทุกการโจมตีมันก็ slow แล้วก็ knockback อยู่แล้วนะฮะ ก็เหมือนกับเพิ่มระยะการโจมตีนะที่จะมีโอกาสติดเพียงแค่ 50% ไม่ได้แค่ 50% เลยมันก็ดีอยู่แหละนะฮะแต่ว่า เสีย NP เยอะไปอันนี้ผมมองว่านะ talent มันดีแต่ว่าเสีย NP เยอะไปหน่อยเป็นผมผมอาจจะไม่ลงนะสำหรับไอ้เจ้า Mini Wave <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะสำหรับ Mini Wave ที่ติดนะมันก็จะติด skill slow แล้วก็ knockback เข้าไปด้วยนะทำให้slow นานขึ้นนะฮะมันก็มีข้อดีอยู่ตรงนี้นี่แหละนะครับที่ Mini Wave มันติด skill ด้วย ส่วน talent ต่อมานะเป็น Survive นะมีโอกาส 10%นะที่จะรอดจากการโจมตีที่ถึงตายได้ อัพเต็มก็ 100%นะฮะ ก็เป็น talent ดีอีกแล้วนะ อีก talent หนึ่ง talent ถัดไป Cost Down นะฮะ ก็จะลดเงินที่ใช้ในการเรียกลงไป 75 นะฮะ เออ แล้วก็เมื่ออัพเต็มนะฮะ 750 นะฮะ เวล 10 นะฮะ ใช้ NP 175 ไม่เยอะเท่า Survive นะฮะ แต่ก็ดีกว่า Survive อีกอ่ะ เออ มันทำให้เราเรียกได้เร็วขึ้นนะฮะ เออ ก็ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ถ้าอัพ talent นะฮะ ก็จะใช้เงินในการเรียกมาอยู่ที่ 4,875 หน่วย เออ ก็ถูกลงมา แต่ถามว่าแพงไหมมันก็แพงอยู่ดีอ่ะ เออ เกือบ 5,000 เลยนะฮะ เออ แต่มันก็ดีขึ้นแหละเนาะ เออ แล้วก็ Defense Buff แล้วก็ Attack Buff นั่นเองนะฮะ เพิ่มเลือดแล้วก็พลังโจมตี 20%นะ ใช้ NP 175 NP ถ้าให้เรียง NP ที่ควรใช้กับตัวนี้นะ อันดับแรกเลย Cost Down อันดับ 2 อาจจะเป็น Survive นะฮะ เออ <laughs> ก็น่าสนใจ น่าสนใจ โดยเฉพาะเซตมังกรเนี่ย แม่งเอ้ย คือควรมี Cost Down เยอะๆเลยอะควรมีทุกตัว เพราะว่าแต่ละตัวนี่มันใช้เยอะทั้งนั้น โอเค talent ถัดมานะ ที่จะเพิ่มเข้ามาในอัปเดตหน้านะ ก็คือคินทาโร่นั่นเอง ก็จะมี Target Red นะทำให้ skill ติดสีแดงด้วยนะฮะ เออ ก็มันจะมี skill 50%นะที่จะ slow angel นะฮะ ตอนนี้ก็จะติดสีแดงด้วยแล้ว เออ แล้วก็ 50%ที่จะ curse นะฮะ 4 วิ ก็สำหรับ target สีแดงนะ ผมคิดว่าเป็น talent ที่ดีดีนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่ เนื่องจากสีแดงที่มี skill CC โหดๆอ่ะ มันไม่ค่อยเจอนะฮะ แล้วก็แมวที่ต่อต้านสีแดงอ่ะ เออ พวก slow knockback สีแดงมันมีเยอะแล้วนะฮะ เออ อาจจะใช้ตัวอื่นก็ได้ เออ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาอัพ talent ก็ได้ แต่ถ้าคุณมีไอ้เจ้าคินทาโร่ตัวเดียวนะ ก็อัพไปก็ได้นะฮะ ไม่เสียหายเท่าไหร่ ใช้ NP 100 NP นะ ก็ถ้าคุณไม่มีแมว sup สีแดงดีๆนะฮะ ก็คินทาโร่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะ ที่ให้คุณสามารถอัพ talent ได้นะฮะ talent ต่อมาเป็น curse นะฮะ เพิ่มเวลาในการ curse นะฮะ 0.1 วินะฮะ ในเวลแรก ก็ในเวลเต็มก็เพิ่มมาแค่วิเดียวเองนะฮะ แล้วก็โอกาสติดเท่าเดิมนะฮะ 50%เพิ่มแค่เวลาในการโดน curse นะฮะ แล้วก็ NP ที่ใช้นะ ใช้ 175 NP นะฮะ ก็เอาเรื่อง โหดเอาเรื่องอยู่ NP ใช้เยอะไปนะ เออ เมื่อเทียบกับ curse ที่ได้มาเพิ่มเวลาโดน curse แค่1วิเองอ่ะ เออ อันนี้ในความคิดเห็นของผมนะ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่นะสำหรับ2 talent นี้ ต่อไปเป็น Resist Freeze นะฮะ ลดเวลาในการโดน freeze ลงไป 16%อัพเต็ม 70%นะฮะ ใช้ NP 175 NP นะฮะ แล้วก็ talent 2 talent สุดท้ายนะก็จะเป็น Attack Buff แล้วก็ Defense Buff นั่นเอง ก็เพิ่มเลือดเนาะ 20%เมื่ออัพเต็มนะ 170 175 NP เออ คุ้มไหม ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆผมไม่อัพ <laughs> ก็มีแมวที่จัดการกับสีแดงเยอะแล้วนะฮะ เออ <laughs> talent อันนี้ก็เลยไม่จำเป็นนะสำหรับผม ต่อมานะฮะก็จะเป็นอัปเดตสุดท้ายแล้วนะ เกี่ยวกับกานิชาก็จะเป็น Ultra Talent นั่นเองนะฮะ ก็จะมีAttack Frequency Up นั่นเองนะฮะ ลดเวลาในการง้างหมัดลงนะฮะ 0.2 วิ เมื่ออัพเต็มลดลงไป 2 วินั่นเองนะฮะทำให้โจมตีได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ใช้เวลาในการง้างก็เท่ากับว่าเพิ่ม damage เฉลี่ยต่อวินะฮะ เออ ก็เพิ่ม damage ไปในตัวนะฮะ แล้วก็ทำให้โจมตีแม่นขึ้นด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็สอง talent สุดท้ายแล้วก็จะเป็น Immune to Wave แล้วก็ Immune to Freezing นั่นเอง โอ้โห Immune เยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย talent ปกตินะฮะ เพิ่มImmune to Knockback นะฮะ แล้วก็ส่วน Ultra Talent เพิ่ม Immune to Wave แล้วก็ Immune to Freeze นะฮะ ก็แน่นอนนะฮะ ใช้ของเยอะ talent ก็ดี <laughs> ดีตามที่ใช้ของอ่ะ เออ ต้องใช้NP นะฮะ เออ ลืมบอกไปนะสำหรับไอ้เจ้า Talent Attack Frequency Up นะฮะ ใช้ NP ถึง 225 NP เลยนั่นเองนะฮะ เออ ใช้ NP เยอะ แถมยังต้องอัพให้ถึงเวล 60 อีก เออ ก็ <laughs> นะ ก็ถามว่าสมควรอัพไหม ในความคิดเห็นของผมนะ ก็เป็นตัว damage ที่อัพก็ได้นะฮะ <laughs> มันเฉยๆอ่ะสำหรับผมอ่ะเออสำหรับตอนนี้นะ แต่ว่าผมเห็นในเมนต์เขาบอกว่ามันดี เออ โอเคและสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอคลิปหน้าฮะบ๊ายบายครับผม